สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายในช่วงดาวราหูย้ายว่าจะเป็นอย่างไรของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ การงานของคุณถือว่าโดดเด่นเป็นสง่านะคะ มองว่ามีความโชคดีมีโอกาสทองเข้ามา มีเกณฑ์การขยับขยาย มีความก้าวหน้าเกี่ยวกับการงานของคุณเกิดขึ้น มีคนแนะนำหรือว่าช่วยเหลือเกี่ยวกับการงานนะคะ หรือบางคนอาจจะทำงานเป็นทีม ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างยอดเยี่ยมนะคะ ส่วนด้านการเงินเป็นปึก เป็นปึกเป็นก้อนเป็นกำเลยนะคะ ในช่วงนี้ถือว่ามีเงินอู้ฟู่ มีเงินใช้ มีความเป็นอยู่ที่ดีสุขสบายนะคะ มีโชคมีลาภมีความสำเร็จเข้ามา ถือว่าเป็นเศรษฐีตามๆกันเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนด้านสุขภาพนะเหมือนกับว่าให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้ หรือว่าป่วยแบบกระทันหัน โดยที่อาจตรวจไม่เจอนะคะ บางคนอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรม หรือว่าโรคเรื้อรังนะ ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยต้องไปหาหมอนะคะ หรือบางคนเหมือนกับว่ามีวิญญาณตามอยู่นะ ให้ไปทำบุญให้กับพระเวสสีเจ้ากรรมนายเวร เด็กที่ทำแท้งหรือว่าทำบุญกับเด็ก กำพร้านะคะ และเราก็จะได้บุญได้กุศลตรงนั้นนะคะ ส่วนด้านความรักคนโสดนะ ในช่วงนี้มีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ มีคนมารุมชอบเยอะนะ เป็นคนมีเสน่ห์ ต่อเพศตรงข้ามนะคะ ถือว่าค่อนข้างโชคดีเกี่ยวกับคนโสดนะคะ ไม่ว่าจะไปทางไหนมาทางไหนก็มีแต่คนถูกอกถูกใจคุณนะ ยังไงบริหารเสน่ห์ดีๆนะคะสำหรับคนโสด ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวถือว่าศีลเสมอกันนะคะ เป็นคู่เนื้อนาบุญทำบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมร่วมกันไหว้พระสวดมนต์นะคะ ถือว่าใช้ได้ในช่วงนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆนะคะ ประคับประคองความรักค่อนข้างได้อย่างยอดเยี่ยม มีชีวิตคู่ที่เป็นอยู่ดีมีความสุขนะคะ